มาจัดดอกไม้ที่ปากคลองตลาดกัน อันยองค่ะทุกคนเดาออกกันไหมว่าเรามาทำอะไรที่นี่ เราอยู่ที่ MRT สนามชัย เพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปปากคลองตลาด จะบอกว่าวันนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจค่ะ แต่เพื่อคลิปแล้วก็รูปเราทำได้ ระหว่างทางเราก็เห็นดอกไม้เต็มไปหมดเลยทั้งสองข้างทาง ซึ่งระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเดินชมดอกไม้กัน เพราะว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องดอกไม้ ระหว่างทางก็ยิ้มเฉียงให้กล้องหนึ่งที คือจะบอกว่าตลอดทางเดินนี้ก็คือเห็นแต่ดอกไม้เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะก็มาถึงร้านที่เราจะทำเวิร์กช็อปกันแล้วค่ะ ซึ่งร้านนี้ชื่อว่า Cupid Bloom นะคะ จะบอกว่าในร้านมีดอกไม้ให้เลือกหลากหลายมาก แต่ราคาต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกดอกไม้กันก่อน ซึ่งธีมดอกไม้ที่เราจะเลือกวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีชมพู สีเขียว สีขาวค่ะ และนี่ก็จะเป็นดอกไม้ที่เราเลือกมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการทำเวิร์กช็อปค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะจัดดอกไม้ให้มีความสวยงามที่สุดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตัดก้านดอกไม้ให้มีความพอดีกับกระดาษที่เราเลือกมา คือเราอยากจะบอกว่าการจัดดอกไม้ครั้งนี้นะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าสนุกแล้วก็เพลินมาก อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาร่วมกันจัดดอกไม้ค่ะ จะมากับครอบครัวหรือว่าคนรักก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้ใช้เวลาร่วมกัน และนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการผูกริบบิ้นค่ะ แล้วก็จะเอาริบบิ้นสีขาวกับสีชมพูนะคะ มาผูกตัดกัน ไหนๆก็จัดดอกไม้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปหน้าร้านกันก่อนดีกว่า หน้าร้านเขาก็คือ mood ดีมาก ถ่ายสวยทุกมุม เดี๋ยวเราจะวับไปสะพานพุทธค่ะ นี่เราอยู่ที่สะพานพุทธนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศดีมาก แต่ก็แอบร้อนนิดนึง แต่เพื่อรูปเราทำได้ค่ะทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งกดข้ามนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีภารกิจสำคัญ
เขาเดินไปแล้วอ่ะ ดูไม่ค่อย ของให้ดอกไม้ก่อนใช่ปะแล้วค่อยเขาให้ ให้ถือว่า ให้ดอกไม้
ขอบคุณนะคะ
ภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ